เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาอัปเดตสต็อกรถครอบครัวนะคะ อยากได้แบบไหนกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี หรือว่าจะเป็น พี พี วี นะคะ หรือว่าจะเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะคะจ๊ะจ๋าก็มีให้นะคะ วันนี้นะคะ มาช่วงเช้าบรรยากาศดีๆนะคะ ใครกำลังตามหารถกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ อยากออกรถฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้า ไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะเริ่มเลยนะคะ จากคันแรกนะคะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี นะคะ ของเราก็มีให้นะคะ เป็นตัวรถสวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ต้องการใหญ่มากไม่ต้องการเล็กมากนะคะสำหรับรถยนต์นะคะน้องจ๋าก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะตระกูลเฮดนะคะคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยมากนะคะท่านผู้ชมตัวรถเดิมน่าใช้จ๊ะจ๋าเอามาให้ชมกับรถมือเดียวนะคะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะสเปคก็ให้มาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายตัวรถสวยเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้ค่าตัวฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ออกได้ฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ นี่ภายในสวยนะ ภายในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะท่านผู้ชมให้ดูความเดิมความสวยของตัวรถนะคะ ที่จะเอามาให้ชมนะคะ เครื่องยนต์ช่วงล่างภายนอกภายในบอดี้นะคะ คือเดิมหมดรถจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ทุกคันนะ ตัว Honda เอช อาร์ วี หรือว่าทุกตระกูลนะคะ จะได้ความกว้างนะคะ เบาะสภาพเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม ใครชอบสีนี้รีบคว้านะคะ คันนี้ก็ยังโสดไม่ติดจองค่ะท่านผู้ชม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบ รถผ่านการใช้งานไป ห้า ปี แล้วถามว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลขไมล์นะ สวยนะ แต่กว้างนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ จะรับ นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าอยากได้ตัวที่ full option ขึ้นมาเพิ่มนะคะ ก็คือคันสีเทาดำ คันสีเทาดำนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะ แล้วก็ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เหมือนกัน แต่คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โลนะคะ ตัวนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัว อาร์ เอส นะคะท่านผู้ชม สวยมากนะคะ สวยจริงๆคันนี้ ทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ สีเทาดำ ค่าตัวฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวรถภายในสวยนะคะ ไฟหน้าสวยๆนะคะ ไฟตัดหมอกให้ครบแล้วนะคะคันนี้ ใครตามหาอยากได้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ รถที่จะจ๋ามาให้ชมนะคะ นี่ภายในมันจะเป็นสีทูโทนนะคะ สวยใหม่กริบสภาพเดิมน่าใช้มากนะคะสำหรับคันนี้สีเทาดำ มีถามว่ามีเยอะไหมนะคะ ก็จะมีแค่สองคันนี้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเยอะมากเหมือนรุ่นโตโยต้าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ราคาเนี่ยบอกเลยไม่ร่วงเลยนะคะ ใครที่จะเล่น Honda เอช อาร์ วี เนี่ยถือว่าน่าใช้เหมือนกันนะคะ ช่วงล่างแน่น ช่วงล่างดีได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เร็วปื๊ดป๊าดด้วยความกว้าง หรือว่าไม่ชอบ เอช อาร์ วี อยากได้ Toyota Corolla Cross นะคะ ก็มีให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นตัว จี อาร์ Sport ค่ะท่านผู้ชม อือหือนึกว่าป้ายแดงนะคะ เห็นสภาพแล้วเนี่ย นึกว่าป้ายแดง ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ คันนี้เป็นตัวไฮบริด ใครตามหาอยู่นะคะ ไฮบริดประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ โอ้โห ภายในคือกริบมากท่านผู้ชม สวยอย่างกับป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวค่าตัวคันนี้นะคะ รถคันนี้รู้สึกว่าเพิ่งเข้านะคะทุกคน รู้สึกว่าคันนี้เพิ่งเข้า แล้วก็มีหลังคาซันรูฟด้วยนะคันนี้ จี อาร์ Sport สวยมาก สีขาว ใครตามหาอยู่นะคะจ้าจ๋ามีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นนะคะ สวยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัวรถหรือว่าออปชั่นนะคะ ได้ตัว จี อาร์ Sport ไปเลย คันนี้ใครสนใจนะคะ ทักถามหลังบ้านได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเพิ่งเข้านะคะ ป้ายสคบเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะคะ ต้องเช็คราคาอีกทีนึงนะคะท่านผู้ชมราคายังไม่มาเลยนะคะอ่ะมาดูสีขาวเหมือนกันนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ จี อาร์ Sport นะคะท่านผู้ชม คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสนสามพันโล ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวนะคะ คุณลูกค้าดูตัวล้อแม็กนะนี่ คือรถเนี่ยพร้อมใช้ได้เลยนะคะ สภาพรถแต่ละคันมีแต่สวยๆจ้าจ๋าเอามาให้ชมวันนี้อัปเดตสต็อกนะคะคร่าวๆจ้าจ๋าจะแจ้งรุ่นราคา แล้วก็เลขไมล์นะคะ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ทักให้น้องจ๋ารีวิวให้ดูเลยนะคะ หรือว่าอยากอยากบอกว่าจ้าจ๋ารีวิวรุ่นนี้ให้พี่ดูหน่อยนะคะ แจ้งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวน้องจ๋ารีวิวให้ดูนะคะท่านผู้ชมมีให้รีวิวแน่นอน แต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีหรืออยากให้น้องจ๋าสต็อกให้เนี่ยนะคะจ้าจ๋าก็สามารถทำให้ได้นะอ่ะ pre-order ได้เลยนะคะอ่ะมาดูคันสีฟ้ากันบ้าง รู้สึกว่าคันสีฟ้าคันนี้เพิ่งติดจองไปเมื่อวานนะคะท่านผู้ชม เพิ่งติดจองไปเมื่อวานเลยคันนี้บอกเลยว่าโอ้โห เนื้อหอมมาก และเป็นสีที่หายากด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับ Corolla Cross สีนี้นะคะ สีหายากด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ติดจองไปแล้วเราจะไม่ยุ่งกับของเขานะคะอ่ะมาดู ซี อาร์ วี เจ็ดที่นั่งนะคะจ้าจ๋าก็มีให้นะ ซี อาร์ วี สีขาวสีเทาดำสองคันนี้ราคาเท่ากันนะคะ เป็นตัวโฉม เอ็ม เอ็น ซี แล้วนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เบนซินขับ สอง ทั้งสองคัน เดี๋ยวจ๋าเริ่มให้ดูจากคันสีขาวก่อนนะคะสำหรับคันนี้ คันสีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโล ไมล์รถมือเดียวนะคะ ใหม่มากทุกผู้ชม สวยจริงๆ แต่ละคันสภาพเด็ดๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ รีบคว้าไว้ด่วนๆนะคะท่านผู้ชม ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมนะคะ ตัวรถสภาพใหม่ นี่นะคะ ที่เปิด Smart Entry นะคะ ภายในกว้างเบาะปรับไฟฟ้าคนขับพวงมาลัย multifunction cruise control นะคะ มีกล้อง LaneWatch ให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ รถเจ็ดที่คันนี้เป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะคะท่านผู้ชม เป็นเจ็ดที่นั่งนะ อยากได้เจ็ดที่นั่งก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาฝาท้ายรุ่นนี้เป็นเปิดไฟฟ้านะคะ เปิดไฟฝาท้ายไฟฟ้ามีกระจกไฟฟ้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มีสปอยเลอร์ให้นะคะ หรือว่าไม่ชอบสีขาวก็จะมาเอาสีเทาดำได้นะคะ สีเทาดำเนี่ยก็น่าใช้นะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกัน สองจุดสี่ ตัว E Minor Change เหมือนกันนะคะ คันนี้ มาอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก หมื่น โล เอ้ย หนึ่งพัน โลนะคะ ค่าตัวเท่ากันนะคะ แต่สีขาวนะคะ รู้สึกว่าจะไม่น้อยกว่านะะใครที่อยากจะเปรียบเทียบหรือว่ากำลังดูนะคะ หลายๆรุ่นอยู่นะคะ บอกได้เลยมาหาจ้าจ๋าเพชรยนต์มีเสริมให้นะคะ รับรองไม่มีผิดหวังนะคะ รถทุกคันสวยค่ะคุณภาพมีการตรวจสอบ inspector ให้ทุกคันนะคะ มาดูคันตัว Fortuner กันบ้างนะคะ อันนี้คือบางส่วนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ มาดูในส่วนของ Toyota Fortuner นะคะ สองจุด สอง จุดอะไรเอ่ย สองจุดสี่ นะคะ Legender นะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ราคาหายไปแล้ว ห้าแสน จากป้ายแดงนะคะ แต่ตัวรถยังสวยสดใหม่อยู่เลยนะคะ คันนี้รู้สึกว่าไม่จะหลักหมื่นนะคะ ได้สีดำ ฟังก์ชันเยอะนะคะ รถมือเดียวสภาพสวยสดใหม่แบบนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาเลือกชมเลือกดูก่อนนะคะ อยากได้ Fortuner ราคา สองแสน จ้าจ๋าก็มีให้นะ สองแสน กว่าบาทจ้าจ๋าก็มีให้ คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนถ้วนนะ คันนี้ไม่แสนถ้วนนะคะ ได้ในส่วนของตัวพรม สาม ดี รอบคันไปเลยนะคะ ก็คือให้ไปเลยไม่เอาออกนะตัวพรม รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์คลิกให้ด้วยนะคะ เบาะภายในสวยนะคะ Headroom สมบูรณ์แบบนะคะ สภาพเดิมทั้งหมด ใครตามหาอยู่นะคะ รีบคว้าเลย ถ้าไม่ชอบ Legender ว่าราคามันสูงไปนะคะ ลูกค้าก็มาดูตัว สองจุดสี่ ตัว V นะคะ สองจุดสี่ ตัว V นะคะ คันนี้นะ สีดำนะคะ ขับสอง ราคาค่าตัวที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน กับเลขไมล์เพียง เลขไมล์เพียงเท่าไหร่เอ่ยนะคะจ้าจ๋าขอดูเลขไมล์แสนสี่นะคะ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะท่านผู้ชม สวยๆนะคะสำหรับ Fortuner เกรด A แน่นอนค่ะนะคะ คัดมีแต่คันสวยๆมาให้ ใครมองหารถมือสอง โดยเฉพาะเป็นรถครอบครัวเนี่ยนึกถึงเพชรยนต์ได้เลยนะคะทักหาจ้าจ๋าด่วนนะคะ ถ้าชอบสีขาวจ้าจ๋าก็มีให้เลือกนะคะ สีขาวนะคะ บอกเลยว่ามีแต่คันสวยๆนะ สีขาวนี้คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะคะ แต่คันนี้ลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันลูกค้านะคะ ใครที่ชื่นชอบรถทรงนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบสเกิร์ตอยู่แล้วนะคะ มาหาคันนี้ได้นะคะ รถทุกคันนะคะ เราคัดสรรให้นะคะ ภาษีพรบพร้อมนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คของเหลวให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องยางเนี่ยนะคะ ถ้าคันไหนมันเสื่อมสภาพแล้วนะคะ มันใช้งานไม่ได้แล้ว เราก็จะเปลี่ยนเป็นยางให้นะคะ เราเปลี่ยนยางให้แน่นอน ลูกค้ามีหน้าที่เอาไปขับและใช้งานต่อได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเอาในส่วนของ Isuzu Mu X นะคะ อยากผ่อนถูกๆนะคะ เอา สามจุดศูนย์ ขับสองไปเลยนะคะ ปี สอง พันสิบแปด นะคะ รถหน่วยงานนะคะ สามจุดศูนย์ Navi นะคะ ดีเซลนะ คันนี้ราคาเริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รถหน่วยงานธนาคารนะคะท่านผู้ชม เหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับล็อตนี้โฉมนี้นะคะ เหลือไม่เยอะแล้ว หรือว่าอยากได้ตัวท็อปกว่านี้อยากได้ตัวขับสี่จ้าจ๋าก็มีให้นะคะ บอกได้เลยนะคะ โทรหาน้องจ้าจ๋าเลยเห็นคลิปน้องจ๋าอัปเดตสต็อกนะคะ น้องจ้าจ๋าก็จะพยายามนะคะ รีวิวลงให้ท่านผู้ชมทุกคนได้เห็นได้ชม ได้ดูผ่านช่องทาง YouTube กันเลยนะคะะมาดูในส่วนของโฉมใหม่กันบ้างนะคะสำหรับ Isuzu Mu X นะคะ Isuzu Mu X คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสน เจ็ด เก้าแสนหรือ แปดแสน เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เก้าเจ็ดเก้า นะคะ กับไมล์ หกหมื่น โลนะคะ รถหน่วยงานนะ สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ สีเทาดำนะคะ สวยมากคันนี้ สวยคุ้มสุดๆนะคะ หายจากป้ายแดง สองถึงสามแสนนะคะ ท่านผู้ชม มาหาน้องก็จ๋าเพชรยนต์เนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาเอาดอกเบี้ยพิเศษได้เลยคันนี้ สวยมากนะคะคันนี้นะ โอ้โห อ่ะ อันนี้เป็นออโต้ล็อกนะ เมื่อเช้าจ้าจ๋าเปิดแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นออโต้ล็อกนะคะ ก็ เข้ามาดูได้เลย แต่คันนี้น้องจ๋าได้รีวิวเดี่ยวลงไปแล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปหน้าช่อง แล้วเลื่อนดูคลิปที่น้องจ๋ารีวิวไว้ได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะ อ่ะมาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ สามจุดศูนย์ ขับสี่นะคะ สามจุดศูนย์ ขับสี่นะคะ คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว ได้เป็นตัว Navi ไหมนะคะ อ่า Navi เหมือนกัน ปี ยี่สิบ นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะคะ ได้ตัว สามจุดศูนย์ ขับสี่ ราคาที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวรถสวยเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ได้สีบรอนซ์เงินสวยๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ เบาะได้เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ หน้าจอเนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ cruise control นะคะ มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยล้อแม็กเดิมทั้งหมดเลยนะ วันนี้เอามาให้ชมสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม มาจ้าจ๋าเอาตัวอย่างมาให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันบ้างก่อนที่จะลงคลิปนะ ก่อนที่จะลงไลฟ์นะคะ ก็คือ Leader นะคะ Leader ซึ่งราคาป้ายแดงอยู่ที่หนึ่ง ห้า หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้หายไปแล้ว ห้าแสนนะคะสำหรับตัว สองจุดสี่ นะคะ Sigma โฟร์ นะคะ Leader ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ดูก่อนแป๊บนึง ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โทษทีนะคะ กับไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลนะคะ สวยมากนะคะ ดูเพลินๆนะนึกว่า Legender นะสำหรับรุ่นนี้ สวยมากราคาหายไปแล้วนะคะ ห้าแสนนะคะ ราคาเหลือ ห้าแสนเก้าพัน นะคะ ราคาหายไปแล้ว ห้าแสนเก้าพัน บาท ตอนนี้ราคาเหลือเพียงหนึ่งล้านกับอีก แปดหมื่น บาทนะคะหนึ่งล้านแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บอกไว้เลยว่าที่จ๋ายังมีให้เลือกค่ะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะท่านผู้ชมใครเห็นดูน้องใครเห็นคลิปน้องก็จะอัปเดตสต็อกแล้วนะคะ ว่ามีรถเจ็ดที่นั่งให้เลือกเยอะขนาดไหนนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาหาจ้าจ๋าได้เลย หรือคอมเมนต์นะคะ รายละเอียดช่วงล่างรายละเอียดใต้คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ใครที่อยากให้น้องจ้าจ๋ารีวิวรุ่นไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะคะสำหรับรถของเรานะคะ ทุกคันเรามีการรับประกัน warranty มีใบตรวจ inspector ให้หรือว่ามีใบ cer ให้นะคะ มีบริการหลังการขายให้นะคะ รับประกัน warranty เรื่องโครงสร้างนะคะ เจ้าที่ไฟแนนซ์นะคะ support ได้ทั่วประเทศนะคะ เตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลยนะคะ เตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลย มี สิบสาม สถาบันทางการเงินรองรับนะคะ แล้วก็อยากให้มั่นใจบริษัทเพชรยนต์นะคะ บริษัทของเราทำการเปิดนะคะขายรถมือสองมาแล้ว ยี่สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นคุณภาพและความน่าเชื่อถือของทางเรานะคะ มีให้แน่นอนนะคะ อยากให้ลูกค้าเปิดใจให้น้องจ๋าเพชรยนต์แล้วก็เข้ามาเลือกซื้อรถกับทางจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ทุกอาชีพซื้อได้ข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายอาชีพอิสระนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ คือออกได้ทุกอาชีพขอเพียงมีเอกสารยืนยันรายได้นะคะ แต่ละอาชีพก็จะใช้เอกสารแตกต่างกันออกไปนะคะปรึกษาจ้าจ๋าก่อนที่จะมาเลือกรถได้ค่ะนะคะปรึกษาได้เลยนะคะน้องก็จ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ